วันที่ 29 มิถุนายน 2568 วิตกวิจารใน อิริยาบถเคลื่อนไหว เช่นเราเคลื่อนไหวมือ นะ ปกติ เราก็ บางคน ใช้วิธีดู บางคนดีขึ้นหน่อย ดูด้วยความรู้สึกตัว นะ แต่นี้ไอ้ความรู้สึกตัวก็คือสัมปชัญญะ มีสติมีสัมปชัญญะ ถ้าเรา มีวิตกวิจาร เราคือวิตกวิจารเนี่ยนะ อาจจะนึกก็ได้ และลึกก็ได้ เพราะนั้นเราลองดูที่ ก่อนจะทำ ก็ระลึกที่ ระลึกถึงเพราะระลึกถึงว่าเราจะเคลื่อนไหวมือ ตรงที่ระลึกเขาก็จะมอง นะ มองแล้วก็รู้สึกตัว แล้วตอนนี้ ถ้าเรามองและรู้สึกตัว ต้องมอง ด้วยสติและรู้สึกตัว ตอนนี้มันสำคัญอยู่ตรงที่สติ สติ เรา ต้องรู้จัก เห็นตัวเองกำลังนั่งเห็นตัวเองกำลังเคลื่อนไหว ทั้งเห็นทั้งมองทั้งมองทั้งเห็น คือเห็นด้วยความรู้สึกตัวเราเป็นละ แต่มันเห็นคร่าวๆมันเห็นสบายๆผ่อนคลาย แต่ถ้าเรามีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดีมีสติให้ดี มีสติให้ดีสติ ที่เรา ไหลหรือจมมันก็จะตื่นขึ้นมา แล้วก็จะมอง โดยที่เรียกว่า ไม่ต้องใช้ตาไปมอง แล้วก็ รู้สึกตัว แล้วก็มีสติมอง ตรงที่รู้สึกตัวมีสติมองแต่ถ้าเรามีวิตกวิจาร มองตั้งแต่เริ่มเคลื่อนไหว นะสตาร์ท นะพอสตาร์ทเราเห็น พอหยุดเราก็เห็น แต่ถ้าโยมไม่มีวิตกวิจารโยมก็แค่รู้สึกตัว โยมก็เห็นแค่เคลื่อนไหวแต่โยมไม่เห็นหยุด นะเพราะโยมไม่มีจุดสตาร์ทจุดสตาร์ทตรงที่เริ่มขยับเห็นไหม งั้นถ้าเริ่มขยับเห็นสุดขยับก็เห็น มันแค่นิดเองเพิ่มแค่มีสติ รู้สึกตัวแล้วก็ มี วิตกวิจาร ด้วยสติรู้สึกตัวด้วยนะ พอเราลึกปั๊บ ตอนนี้เนี่ย มันเหมือนรู้สึกตัวไป แล้วก็มองไป แต่ถ้ามองมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย พิจารณาปั๊บมันจะ อยู่ในความคิดแต่ถ้ารู้สึกตัวให้ดี ทั้งมือเคลื่อนไหวทั้งกายนั่ง กายก็จะตรงขึ้นมาไอ้สติมันก็จะไปข้างหลังนิดนึง พอไปข้างหลังเนี่ยพิจารณาแล้วจะ เห็นชัดเข้าใจชัดเพราะมันไม่ได้พิจารณาด้วยความคิดด้วยพิจารณาด้วยการมองและเห็นตามความเป็นจริงไม่ได้มองและเห็นด้วยตา มองและเห็นด้วยสติ นะ เพราะนั้น ในการภาวนา แต่ละ สำนักเขาอาจจะเน้นความรู้สึกตัว บางสำนักก็เน้นตรงที่นั่งเพ่งนั่งดูนะ อันนี้เราก็ปรับของเราเองแล้วกัน คือยังไงก็แล้วแต่ให้มันมีสติและ สติมองคือถ้าสติรู้สึกตัวได้ใครๆก็มีสติรู้สึกตัวแต่ว่ามันปั๊บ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 มันยังไม่ได้ มอง ในแต่ละขณะปัจจุบันมันมองแบบคร่าวๆสบายๆแต่ถ้ามองแต่ละขณะมันต้องมีสติวิตกวิจารหน่อยวิตกตรงที่เริ่มยกถ้าเห็นเริ่มเยอะตอนนี้มันเห็นตลอดแต่ละขณะเลยแต่นี้เริ่มยกไม่เห็นโยก็เห็นได้แค่คร่าวๆโอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีสติให้ดี ถ้าเกิดว่ามันไม่เห็นเริ่มเคลื่อนเห็นแต่เคลื่อน ไอ้ตรงเริ่มเคลื่อนไม่เห็น พอเห็นแต่เคลื่อนหยุดก็ไม่เห็น นะแต่ถ้าเริ่มเคลื่อนเห็นกำลังเคลื่อนก็เห็นหยุดก็เห็นเริ่มเคลื่อนเห็นกำลังเคลื่อนเห็นหยุดก็เห็นเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่ามีสติให้ดีเห็นแต่ละขณะปัจจุบันอย่างน้อยก็3ขณะใช่ไหมเริ่มเคลื่อนกำลังเคลื่อน สุดเคลื่อน ถ้าเราเริ่มเคลื่อนไม่เห็นเห็นแต่กำลังเคลื่อนสุดเคลื่อนก็ไม่เห็น อันนี้ก็มีสติเหมือนกันแต่ยังมีสติไม่ดี <laughs> มีสติให้ดีมันต้องมีวิตกวิจาร คือ พูดง่ายๆอ่ะ สติและรู้สึกตัว มันเป็นแค่ พละห้ามันมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาไอ้สติรู้สึกตัวมันเป็นแค่สติพละ นะการภาวนา ผู้ที่มี พละห้าครบถ้วนสมบูรณ์เลยคือพระอรหันต์ ถ้าหย่อนมาหน่อยนึงแต่ยังครบห้า เป็นพระอนาคามี หย่อนมาอีกนิดนึงแต่ยังครบห้าเป็นสกิทาคามี หย่อนมาอีกนิดนึงแต่ยังครบห้าเป็นโสดาบัน แต่ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งปุถุชน โอเคไหม เพราะนั้นถ้ามีแต่สติไม่มีสมาธิมีแต่สมาธิจดจ่อไม่มีสติก็คือปุถุชน หรือมีสติมีสมาธิแต่ไม่มีปัญญาเพราะไม่พิจารณาก็คือปุถุชน เพราะนั้นความต่าง ของ พระอริยบุคคลแต่ละขั้น differentiated by the five power the five faculty อันนี้ อ่านจากพระไตรปิฎกฉบับภาษาอังกฤษ เขาก็อธิบายว่า the enlightened one differentiated by the five faculty ผู้ที่บรรลุธรรมเนี่ย จะสามารถจำแนกได้ว่าขั้นไหนขั้นไหน ว่าสมบูรณ์หรือยัง เราวัดที่พละห้า นะเพราะนั้นตอนนี้โยมก็ให้มันเรียกว่าศรัทธา มีความเพียร มีสมาธิมีสติ มีสมาธิ สมาธิ แล้วก็มีสติ แล้วก็มีปัญญาโยมก็ต้องปรับเองอะ หาวิธีปรับเองอะ เพราะตอนหลังนี้เราก็ เราก็ต้องรู้จักเจริญเข้ามรรคมีองค์แปดถ้าเข้ามรรคมีองค์แปดเนี่ยภาวนาวิธีไหนบางภาวนามีเน้นสมาธิแต่ไม่สติยังไม่ตื่นบางอันสติตื่นแต่ยัง วอกแวกนะบางอันมีวิปัสสนาพิจารณาแต่ว่า สมาธิมันบางทีมันฟุ้งซ่านอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยสงบเพราะนั้น ตัวที่จะทำให้เห็นว่าเรามีครบ5ข้อหรือไม่คือตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เท่านั้นเลย ถ้าโยมไม่มีตัวนี้นะ โยมไม่รู้หรอกว่าโยมขาดข้อใดข้อหนึ่งถ้าโยมมีตัวนี้นะมันจะพิจารณาได้
ก็คือสติ
ใช่ แกนหลักคือสติมรรคมีองค์แปดแกนหลักก็คือสติการปฏิบัติธรรมแกนหลักคือสติเลยนะพละห้าก็อย่างน้อยต้องมีแกนหลักตัวสติในระดับนึงอะนะ
ไอ้ตัววิตกเนี่ยวิตกคือการระลึกใช่ไหม
วิตกมันก็ทำให้สติ ชัดขึ้นไง วิตกก็คือการระลึกหรือการนึก
Notice วิตก
acknowledge ไม่รู้อันนี้จะเรียกอะไร เรียก recognize หรือเปล่าภาษาอังกฤษ recognition
แต่ไม่ได้ notice
ยังไม่ใช่ยังไง
Noting.
noting ถ้าทางพม่าเขาเรียก noting แต่อาตมา ใช้ notice อาตมาใช้ notice ก็คือแต่ละคนมันแล้วแต่จริตนะ โยมจะ noting notice พม่าเขาใช้ noting กำหนดอ๋อนั่นเรียกกำหนดกำหนดกำหนดแต่สติก็คือ mindfulness observe and notice อาตมาใช้ observe and notice เพราะอะไรรู้ไหมวิตกเนี่ยไม่จำเป็นต้องนึกกับระลึกก็ได้ สังเกตเพราะวิตกหมายถึงยกกรรมฐานขึ้นสู่จิต ก็หมายถึง connection ระหว่างสิ่งที่ถูกรู้มาที่รู้ connection โดยที่ไม่ connection แบบ initial thought ก็คือ นึกก็ได้ลึกๆก็ได้ แค่สังเกตก็ได้ละ
คือ คือเห็น initial thought
ฮะ
คือเห็น initial thought นั่นคือการระลึกครับนั่นคือวิตก
เห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลย ใช่มันต้องเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเพราะนั้นมันต้องระลึกระลึกนี่จะดีที่สุดเลย <laughs> ระลึก
แล้ววิจารณ์นี่คือการเห็นต่อเนื่อง
แต่ การเห็นต่อเนื่องเขาภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sustain awareness awareness ต่อเนื่อง ส่วนวิตกภาษาอังกฤษ ใช้คำว่า initial thought นึก แต่ไม่คิดนะ นึกถึงแม่ นึก ถ้าคิดก็จะกังวลเอ๊ะแม่เป็นไรไหม ถ้านึกถึงแล้วไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดเดี๋ยวนึกถึงแม่แล้วทำให้จิตใจเราสงบแล้วก็ เราจะเหมือนกับ เห็นเป็นความรู้สึกนะว่า
คือเหมือนกับ aware of initial thought อย่างเงี้ย
เอาไว้อะไรสักตอนนะ
aware of initial thought อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ thought of
คือเป็น aware initial thought
aware of the known object thought of known object aware of known object
ครับนี่คือวิตกครับ
วิตกวิจาร ก็เรานึกถึง object ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้ initial thought นี่ครับไอ้ตัวที่มันขึ้นมา
แต่ อะไรนะ
ไอ้ความคิดแรกนะครับ
เขาเรียกว่า initial thought
ใช่ครับคือ การเห็นตามความคิดแรกนะครับคือวิตก
นึกอ่ะเนี่ย นึกหรือนึกถึงแล้วไม่ต้องมากกว่านึกหรือนึกถึงนะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปจินตนาการ แต่ถ้าละเอียดกว่านั้นก็คือระลึก ระลึกปั๊บมันก็เห็นระลึกปั๊บก็เห็นแต่นี่ระลึกตรงไหนอ่ะ บางคนก็ถ้าระลึกในใจเนี่ยโอเค อันนี้มันลึกในใจมันสำหรับ เวลาสติภายนอกระลึกจากข้างนอกที่กายฐานกายเสร็จแล้วระลึกฐานนอกฐานกายมีกำลังนะ พอไปถึงข้างในมันจะระลึกอยู่ในใจหรือไม่เรียกในใจอะระลึกอยู่ข้างภายใน แต่นี่พอ ถ้าเราระลึกภายในเนี่ย มันก็จะเห็นกิเลสภายในใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรายังไม่สามารถที่จะ เรียกว่า คือการระลึกเนี่ยนะ ถ้าเริ่มต้นระลึกภายในเนี่ยนะ มันจะไม่ค่อยแข็งแรง มันแบบเบาๆสบายๆมันแค่ระลึกอะแล้วมันจะเคลิ้มระลึกตรงนี้มันต้องเหมาะสำหรับคนที่มีสมาธิ ในระดับหนึ่งนะที่ไม่ตกภวังค์ถ้าคนไหนนั่งหลับบ่อยตกภวังค์บ่อย มันระลึกตรงที่นึก นะ เพราะตรงระลึกตรงที่นึกเนี่ยตามจะ รู้สึก แววตาตื่นขึ้นมา ตัวตรงขึ้นมาถ้าระลึกอยู่ในใจนะระลึกไปเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยไปเรื่อย เพราะว่าระลึกในใจโดยที่สติภายนอกยังไม่แข็งแรงสติภายในระลึกแล้วมันก็ยัง ก้มโค้งง่วงนอน <laughs> นะแต่ถ้า ระลึกข้างนอกจนระลึกข้างนอกคือฐานกายอ่ะเหมาะสำหรับฐานกายนะปั๊บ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 ทันไหม ระลึกข้างนอกเนี่ยมันทัน ระลึกในใจทันไหม ก็ทันนะแต่ว่ามันเห็นไม่ชัด นะ แต่ระลึกในใจมันเหมาะสำหรับระลึกถึงกิเลสข้างใน ถึงความพอใจไม่พอใจ แต่ว่าจะเห็นชัดไม่ชัดต้องฝึกตั้งแต่ข้างนอกก่อน ถ้าข้างนอกไม่ได้ฝึกนะระลึกข้างในใจนะระลึก มันก็อาจจะไหลตามกิเลส <laughs> ข้างในระลึกแล้วมันจะไหลตามกิเลส ระลึกถึงความพอใจมันก็ก็ความพอใจก็เกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันไม่มีระยะห่าง แต่ถ้าเราระลึกอยู่ตรงเนี้ย ระลึกไม่ใช่นึกนะนึกจนสุดนึกไว้เลยมันคือระลึกนะนึกมันหยาบกว่าระลึกระลึกมันระลึกอยู่ในจิตตรงที่เนี่ยระลึกอยู่ตรงที่ก่อนจะคิดอ่ะมันต้องระลึกก่อนนะ เพราะนั้นระลึกให้ดีมีสติให้ดีระลึก ปั๊บมันเห็นระลึกปั๊บเห็นนะ ระลึกจะจับอะไรระลึกเลยทันไหม เห็นถ้าระลึกตรงนี้มันจะเห็นทั้งมองทั้งเห็นถ้าระลึกเลยนี่ เอ๊ะตรงไหนวะมันไม่ชัดนะเพราะนั้นในขั้นแรกต้องฝึกในขั้น สมาธิ สมาธิตรงที่ วิตกนึกหรือระลึกอยู่ในจิตจนกระทั่งจิตอยู่เหนือความคิดนะ แต่นี้ถ้าจิตยังไม่ตื่นจากความคิดนะระลึกในใจมันไม่ชัดนะเพราะนั้นขั้นแรกก็ต้องฝึกสมาธิวิตกวิจารในขั้นสมาธิตรงที่ จิตอยู่เหนือความคิด แล้วขั้นต่อไปก็วิตกวิจารตรงที่ใจอยู่เหนืออารมณ์ นะใจอยู่เหนืออารมณ์แต่ที่ใจอยู่เหนืออารมณ์นี่เราต้องเพิ่มความรู้สึกตัวละ เพิ่มสัมปชัญญะ แล้วมันจะค่อยๆเหนือขึ้นมาแค่ระลึกข้างในอย่างเดียวมันไม่ตื่นอ่ะมันต้องรู้สึกตัวด้วย <laughs> นะเพราะฉะนั้นในขั้นวิปัสสนาจึงต้องเพิ่มความรู้สึกตัว นะเพิ่มความรู้สึกตัวภายในใจด้วยการผ่อนคลายปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่คาดหวังไม่อยากไม่มีความอยากอะไรทั้งนั้นนะ แต่นี้เรามาซ้อมนะเนี่ย เราเคลื่อนไหวนิ้วก็ได้ ทันไหม เห็นตั้งแต่เริ่มขยับกำลังขยับแตะ เคลื่อนแตะอย่างน้อยก็เห็นสองจังหวะเคลื่อนแตะเคลื่อนแตะเห็นไหม ถ้าเห็นเคลื่อนแตะได้ก็เห็นแตะแล้วก็ยกยกแตะเนี่ยทันไหม เพราะนั้นอันนี้ก็ หลวงพ่อมักจะเรียกว่าสมาธิขงเบ้งเพราะขงเบ้งเขาจะใช้จับยามสามตา พอตรงนี้ เคลื่อนแตะเคลื่อนแตะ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 มันหยุด ญาณตรงนี้มันตื่นตรงนี้มันตื่นขึ้นมาเลย มันก็คือ access คือเหมือนกับดูลมหายใจอะหายใจตรงที่ ถ้าดูลมหายใจมันเห็นตรงที่ข้างหน้า แต่ถ้า notice หรือระลึกและ notice ลมหายใจมันจะเห็นทั้งข้างหน้าข้างใน พอเห็นข้างในเท่านั้นน่ะ หยุดเห็นหยุดเห็น มันเข้าไปสู่ระนาบข้างในพอระนาบข้างในก็ต้องฝึกระลึกถึงลมหายใจ ระลึกยังระลึกได้ไหมระลึกตามความเป็นจริงโดยไม่ต้องใจ บังคับว่าลมหายใจต้องหายใจอย่างไร คือระลึกตามที่มันปรากฏ เราจะเห็นได้ว่าลมหายใจไม่ได้มีแค่นี้มันมีปรากฏข้างในด้วยนะแล้วพอระลึกเก่งๆปั๊บ มันก็จะเห็น ดินน้ำลมไฟร้อนเย็นอ่อนแข็ง แล้วระลึกเก่งๆมันก็เห็นทั้งลมหายใจเย็นน้ำอ่อนแข็งเห็นทั้งขันธ์ห้าเห็นทั้งความคิดเกิดดับ การระลึกตรงที่มันเห็นมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่ามันระลึกและรู้ด้วยใจเป็นกลาง ไม่วอกแวก ตรงที่ใจเป็นกลางไม่วอกแวกเนี่ยคือ เอกคตาจิต อุเบกขา อุเบกขามันจะชัดในฌานที่สี่นะ เพราะนั้นตรงที่พอระลึกเนี่ยเรา แต่ถ้าเราบอกว่าอ่ะฝึกรู้เฉยๆสบายๆเป็นกลางๆแบบรู้สึกนะ มันขาดตัวสติ ไอ้แบบรู้สึกมันก็จะรู้สึกแบบสบายๆ แบบ รู้สึกสบายๆรู้สึกแบบล่องลอยไปเรื่อยล่องลอยล่องลอยรู้สึกรู้สักว่ารู้แต่ว่ารู้แค่รู้สึกแค่รู้สึกนิดๆรู้สึกนิดๆอันนี้ มันจะตกภวังค์ นะ
พอจิตเป็นเอกคตาแล้วนะพระอาจารย์ ไอ้ วิตกวิจารเนี่ยมันไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีละเพราะมันกลายเป็นใจอะมันอยู่ข้างในแล้วเราเรียกไม่มีจิตแล้วเรียกว่าใจใจเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วจะทำอะไรมันก็ดูคนคนนี้ตลอดเวลาเลยนะใจมันไม่มีอาการกระเพื่อมแล้ว ใจมันเป็น ทั้งรู้ทั้งดูทั้งเห็นทั้งมองมันอยู่ในนี้หมดเลยตอนเนี้ย แต่ตอนนี้ไอ้ตรงเนี้ย มันต้องเป็นกลางจริงๆนะเป็นกลางมันเหมือนโยมจะทำอะไร โยมจะ อะไร เขียนหนังสือตวัดมันเห็นอ๋อเหมือนกับเล่นเปียโนเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเล่นเปียโนนั่นน่ะมันเข้าไปข้างในละ โอเคนะ มันเป็นกลางมาถึงทั้งคีย์บอร์ดทั้ง โน้ตทั้งเหยียบเบสทั้งอะไรต่างๆเนี่ย เข้าไปเพราะนั้นไอ้ตรงที่เป็นกลางๆเนี่ย แบบเปียโนเลยนะแต่ตอนแรกต้องเล่นไวโอลินก่อนเพราะไวโอลินมันจะเห็นจากตรงเนี้ย นะไวโอลินเนี่ยมันจะเห็นจากตรงเนี้ย โอเคนะ เวลาสีไวโอลินเนี่ยนะ เขาเห็นจากนี้ พอเปียโนปั๊บก็เห็นจากตรงนี้กำลังนั่งเปียโน พอตอนนี้มันเข้าข้างในปั๊บมันเห็นจากข้างในแล้วตอนนี้เริ่ม smooth แล้ว <laughs> เพราะนั้น ดนตรีศิลปะที่ละเอียดลายไทยเนี่ย ตอนแรกหยาบๆมันเห็นจากตรงนี้ นะ พอมาตรงนี้มันแน่วแน่แน่วแน่แล้วตรงนี้มีฉันทะนะศิลปะพอมีฉันทะปั๊บมันก็จะเห็นจากข้างในใจเหมือนใจบอกให้เราแก้ไขตรงนี้หน่อยใจบอกเอ้ยตรงนี้ต้องแก้ไขนะมันเห็นด้วยความเข้าใจนะ เพราะนั้นมันก็หลักการเดียวกันอ่ะเพราะนั้นเราสามารถเอาการงานมาฝึกสมาธิฝึกสติได้ นะ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะฝึกสติสมาธิเพื่อความหลุดพ้น เราก็เพิ่มความดำริ นะดำริ มุ่งสู่ความพ้นทุกข์หลุดพ้นปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆ ส่วนไอ้ดนตรีกับศิลปะเขาไม่ได้ดำริเข้าใจปะ เขาไม่ได้ดำริเพื่อความพ้นทุกข์หลุดพ้นนะเขาแค่ มีความสุขมีฉันทะมีปีติสุขโอเคนะแค่นั้นเอง แล้วก็เพิ่มความดำริ เพราะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็ฝึกกับเล่นดนตรีเล่นเปียโนเล่นไวโอลินหรือแม้กระทั่งเล่นกีฬา มันทำให้ เรารู้สึกตัวมีความสุขมีปีติมีสุขนะ แล้วเวลามานั่งภาวนาปั๊บเราก็เพิ่มว่า ก่อนนั่งภาวนา เจริญเข้าสู่มรรคมีองค์แปด เรามีความรู้ความเห็นชอบไปแล้วแต่สิ่งที่ยังขาดก็คือยังไม่ดำริ ยังไม่ดำริ มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน ยังผัดวันประกันพรุ่ง ยังระเหยลอยชาย นะ เดี๋ยว ยังไว้ก่อนนะยังตอนนี้ รู้แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังอยาก จะทำอยากจะกินอยากจะเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย เพราะนั้นตอนนี้ ในชีวิตประจำวันต้องหัดภาวนาตามหลักมรรคมีองค์แปดเพราะว่า ในขณะมรรคมีองค์แปดในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะฝึกให้โยมรู้จักมีความเห็นชอบดำริชอบ นะ พอโยมฝึกในชีวิตประจำวันทำอะไรมีความเห็นชอบดำริชอบดำริปั๊บมันก็จะทำให้เกิดวิตกขึ้นมานะ ระลึกในสิ่งที่ชอบดำริไม่ชอบมันก็จะระลึกในสิ่งที่ไม่ชอบ เพราะนั้นทุกอย่าง สุดท้ายที่เราเดินทางเข้าสู่ภายในด้วยการสมาธินำหน้าสตินำหน้าปัญญานำหน้าพิจารณาพิจารณาพิจารณาสุดท้ายมันไปอยู่ตรงที่ความเห็นชอบความดำริชอบตรงเนี้ย ดังนั้นเราก็ต้องรู้จักดำริเลิกละปล่อยวางในชีวิตประจำวันนะก็ใช้ชีวิตปกติแต่ดำริพอแล้วเลิกละปล่อยวางดำริดำริ พอดำริชอบแล้วตอนนี้ เราก็ มีความเพียรชอบ ความเพียรชอบก็คือในใจเรารู้เนี่ยอะไรที่เป็นอกุศลเลิกให้เลิกละปล่อยวางได้ไหม เลิกละแล้วก็อย่าข้องแวะอีกนะ แล้วก็อะไรที่เป็นกุศลยังไม่เจริญก็ทำให้เจริญ กุศลที่เจริญแล้วแต่ไม่แค่ อะไร อ่ะ เป็นคนใจดีแต่ก็ยังไม่เมตตาคนเท่าไหร่ฮะใจดีแล้วก็ต้องเมตตาเยอะๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นตรงเนี้ย ใน ความดำริชอบมันก็คือปัญญา ความเพียรชอบมันก็อยู่ตรงที่สัมมาวายามะเริ่มต้นนะ แล้วก็สัมมาสติสมาธิ แล้วก็ขณะที่เรามีมองมีเห็นตัวเองเราก็จะเกิดการกระทำชอบการงานชอบเพราะมันมีตัวตรวจสอบ มีตัวตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไร ทำอะไรโดยเรียกว่าเสียเวลาเปล่าประโยชน์หรือเปล่าไร้สาระหรือเปล่านะถ้าไร้สาระ